สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Colourful Colouryo ค่ะกับโยธกาชโลบนค่ะสวัสดีสำหรับวันอังคารนะคะกับนักเรียนอนุบาลจอมป่วน CCY ค่ะแต่ตอนนี้เริ่มแก่ก็เป็นแถวแล้วค่ะคือวันนี้นะคะคุณครูติติของของเรานะคะคุณครูจะสอนนะคะวิธีการทำพื้นแบบไทยอะค่ะแต่จะเป็นยังไงต้องให้คุณครูมาเฉลยเองว่าคุณจะสอนอะไรมากและที่สำคัญนะคะไม่ใช่มีโยคนเดียวค่ะยังคงมีนักเรียนยูยูอีกหนึ่งคนค่ะแต่ถ้าไงก็ต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะในช่วงของ Color News ค่ะ ช่วง Color News ปิ้วค่ะกลับเข้าสู่ช่วง Color News ค่ะงงเลยก็ต้องสวัสดี
โหดไหมเนี่ย
สวัสดีสวัสดีค่ะคุณครู
ถือสากสวัสดีเลยเหรอคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วิไลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ไม่ครู
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
คุณครูคุณครูติตินะคะนี่เลยค่ะคุณครูคะ
ครับผม
คุณครูให้เอาสากกระเบือมาทำไมเอามาตี
วันนี้เรามาทำกับข้าวกันใช่ไหม
มาตีอยู่ยู
ตีพริก ไม้ตีพริก
อะไรอ่ะครู
เอามาโขลกฮะ
ไม่คือคือข้างหน้านี้มีแต่ของกินทั้งนั้นเลย
อ่าใช่จะให้รู้ว่าเนี่ยคนไทยเราเห็นแก่กินหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่เห็นว่าวันนี้คุณจะทำทำพื้นไทยพื้นแบบไทยถูกไหมคะ
ทำพื้นไทยครับผมก็ฝรั่งเขามีเกรสโซ่ใช่ไหม
อือ
ของเราก็มีเกรสโซ่เราเหมือนกัน
เกสโซ
อืมนะ
เจโซเจโซ
โซ่แบบไหนอะ
นะ
เกสโซ่แบบไหนอะนี่เสื้อผ้าเปลี่ยนมาเมื่อนี้แต่เดือนที่แล้วอะ
มันเป็นชุดนักเรียน
นั่นนะ
เป็นเครื่องแบบ
แล้วนี่อ่านอะไรอยู่อะ
ค่ะ อ่านแอบอ่านตำราค่ะแอบอ่านแนวข้อสอบ
อืม ค่ะ
เอานะ
ไม่อยากซ้ำชั้นแล้ว
คือทำไมไม่ในนี้นะคะดูมากดูเลยเนี่ยมันเป็นเป็นของค่
ใช
รูใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
นี่คือการแบบเรียนป่ะคะครู
เออตั้งแต่สมัยเรียนตอนที่อยู่วิทยาลัยวิทยาลัยในวังชายครับ
อืมนะคะครูเป็นรุ่นแรกใช่ไหมคะ
ครับผม เป็นรุ่นแรกครับผม
นี่เลยนะคะ
เรียนแล้วก็นี่ก็เป็นตำราที่อาจารย์แต่ละท่านที่ท่านมาสอนแล้วท่านก็ให้รูปมาสำหรับเรามานั่งดราฟรูปหัด
อือหือ ค่ะ อือหือ
วาด
sheet work ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่แล้วอย่างนั้น
sheet work ของอาจารย์
ค่ะซึ่งวันนี้นะคะอาจารย์ก็จะนำความรู้
อืม ก็สูตรเสิร์ชก็อยู่ในนี้หมดเลยครับ
อ่า
เล่มนี้หายเสร็จเลยครับ
ค่ะ เหรอคะมีหน้าเมื่อกี้ยูยูจับใหญ่ถือใหญ่เลยอาจารย์ถ้า
อืม
คือ
เกิดว่าหายไปนะครูนะไม่นี่
คืออ่านแล้วงงอะค่ะ
ทำไม
มีแบบว่าผสมสีใช้ไข่ไก่
อืม
อืม
ใช้ไข่ไก่ใช้มะขามใช้อะไร
นะ อืม ค่ะ
มีใช้เจลาติน
ค่ะ
อืม
ไม่พอมีสูตรเคมีด้วย
อืม แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าในเรื่องราวของการทำนะคะขออนุญาตนะคะประชาสัมพันธ์นิทรรศการดีๆนะคะซึ่งอาจารย์ของเราอีกหนึ่งท่านก็คืออาจารย์พิรพงศ์นะคะกำลังจัดนิทรรศการนะคะชื่อเป็นนิทรรศการศิลปะของศิลปินกลุ่มธรรมครั้งที่สิบสองนะคะตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมที่หอศิลปะจามจุรีค่ะอืม
<laughs> นะ ครับ ครับผม อืม ครับผมอืม
หอศิลป์จามจุรีเป็นเด็กจามจุรีนี่ค่ะ
อ้าวใช่อยู่ใกล้ๆ
อ่านะ
ใกล้ๆหอพักนิสิต
ใช่ไหมคะอยู่ตรงบริเวณไหนคะครู
ครับผม เอออยู่ฝั่งตรงข้ามอุเทนถวายครับ
ค่ะ แต่รายละเอียดของในงานนะคะ ตอนนี้เนี่ยนะอาจารย์พีของเราเนี่ยทำถึงไหนแล้วยังไงเนี่ยต้องทำไมไหมไปฟังไหมเผื่อให้อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวมีการ phone in เดี๋ยวนี้เขามี phone in
อ่านะ
โทรตามโทรถามกันเลยสดๆ
เดี๋ยวรอ phone in เข้ามา
อืม
ใช่ไหมคะ
เออโทรถามกันเลยสดๆว่าอาจารย์เตรียมงานจนถึงไหนแล้วแล้วว่าภายในงานเนี่ยจะมีศิลปินท่านใดบ้างนะ
ใช่
ค่ะ
คะ ภายในงานนะคะ แล้วก็ที่ภายในงานเนี่ยมีจุดเด่นยังไงบ้าง เห็นบอกว่าครั้งนี้นี่อาจารย์เล่นปวดหลังเลยอะปวดแขนเลยอะ
เอ๊ะ ปวดหลังนี่เพราะ
ไม่ ไม่ใช่งานชิ้นเล็กๆใช่ไหมครับ
ใช่เป็นงานชิ้นใหญ่อืม
อ๋อเป็นงานชิ้นใหญ่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อวัยวุฒิคุณวุฒิอะไรไม่เกี่ยว
นะ
ไม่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 อาจารย์
กันใช่ไหมคะที่ปวดหลัง
งาน
อาจารย์อาจารย์เราแน่นแน่นแข็งแรงแน่นนะคะเดี๋ยวไงเดี๋ยวรอ
เนี่ย แข็งแรงยังแข็งแรงกันอยู่
phone in ของอาจารย์พีนะคะว่าให้อาจารย์พีโทรศัพท์เข้ามานะคะติดต่ออาจารย์เข้าไปแล้วให้อาจารย์พูด
ครับผม ครับผม
ค่ะ
คุยด้วยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
อืม ครับ
ค่ะเดี๋ยวไงเดี๋ยวรอ แต่ตอนนี้เรามาเรื่องเตรียมของเราก่อนอืม
ก่อนอื่น
ค่ะ
เราก็ต้องมาดูวัสดุก่อน
ค่ะ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นพื้นสำเร็จ
ค่ะ
นะถ้าเป็นพื้นสำเร็จเราก็จะเห็นว่าทุกทีเราก็จะไปซื้อ
อือฮึ
canvas มาเราก็จะเป็น
ค่ะ
canvas ที่ลงเกสโซเรียบร้อยแล้ว
อืม ใช่ค่ะ
มีลักษณะที่เป็นกรอบไม้นะที่เป็นกรอบไม้แล้วก็ขึงขึง
ค่ะ อือฮึ
canvas
ค่ะ
กับที่เป็น canvas ที่ขึงบนกระดาน
อือฮึ อ
คราวนี้เนี่ย
ืม
ถ้าเกิดเราบอกว่าเราไม่ซื้อเขาแล้วเราอยากจะทำเอง
ค่ะ ค่ะ
เราจะทำยังไง
อือฮึ
เราจะใช้วัสดุอะไรมาเป็นตัวรองเพราะว่าในนี้เนี่ยเป็นกระดาษกระดาษแข็งแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ
ผ้าใบมาเคลือบแล้วก็ทาเกโซ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามาลองทำดูทั้งที่เป็นพื้นไทยแล้วก็พื้นเกโซ
ค่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้
ครับผม อือฮึ
phone in นี่
อ่า
อาจารย์พีเขาก่อนค่ะ อาจารย์พีคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีอ้าวรออยู่รอสายอยู่
ค่ะ
นะครับอาจะถามอะไรเชิญเลยครับคุณโย
ค่ะอาจารย์อาจารย์คะพอดีว่ายังไม่ค่อยได้ยินอ่ะไอ้นี่นี่อาจารย์อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า สวัสดี
แจ๋วเลย
อาจารย์
นี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับได้ยินชัดดีนะได้ยินชัดดีนะอ่า
กราบกราบลงต่ำๆคิดถึงค่ะอาจารย์
ชัดดีแล้วครับ
ครับครับครับ
อาจารย์คะจะพูดถึงนี่เลยค่ะนิทรรศการที่จะจัดขึ้นเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ของศิลปินกลุ่มธรรม
ครับครับ เป็นงานนิทรรศการของศิลปินกลุ่มธรรมครั้งที่สิบสองนะฮะครั้งที่สิบสองนี่คือเป็นในรอบสี่สิบปีนะกลุ่มธรรมแสดงครั้งแรกสองพันห้าร้อยสิบสี่
ค่ะ ค่ะ อืม อือฮึ
นะครับอันนี้เป็นครั้งที่สิบสอง
ค่ะ
แสดงเว้นบ้างติดต่อกันบ้างรวมแล้วสี่สิบปีในครั้งที่สิบสองโดยครั้งนี้จะมีการแสดงผลงาน
ค่ะ ค่ะ
ของหัวหน้ากลุ่มคือท่านศิลปินแห่งชาติอาจารย์ประเทืองเอมเจริญนะ
ค่ะ อืม
ครับผม
แล้วก็ศิลปินกลุ่มกลุ่มทำรุ่นต่อต่อมานะรวมทั้งผมด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็สิบสามคนนะฮะ
ค่ะ
สิบสามคนแสดงที่หอศิลป์จามจุรีมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ ลักษณะพิเศษของการแสดงครั้งนี้คือเราแสดงคนละชิ้น
อือฮึ ค่ะ
ชิ้นเดียวนะแต่ขนาดใหญ่ สองเมตรคูณห้าเมตรทุกคนทำคนละหนึ่งชิ้น
อืม
แต่ของอาจารย์ประเทืองจะใหญ่กว่าคนอื่นหน่อยรู้สึกจะเป็นสามเมตรคูณเจ็ดเมตรเป็นไงนะ
ค่ะ โอ้
อันนั้นเป็นชิ้นงานของแกที่
ค่ะ
ที่แก เขียนมาจากแกรนด์แคนยอนอเมริกานะแกแก
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
และ
นี่ทุกคนที่เป็นอิสระทำงานอิสระตามสไตล์ของใครของมันเลยคราวนี้สนุกใครที่เป็น
ค่ะ อืม
คอศิลปะนะฮะ
ค่ะ
นะหรือเป็นเป็นอะไร คนที่นิยม
ค่ะ
งานของกลุ่มทำก็น่าจะมาดูในวันที่โยเขาบอกไปแล้วใช่ไหมฮะวันที่สามตุลาใช่ไหม
ค่ะ อ่ะโยบอกแล้วค่ะวันวันที่วันที่ห้าค่ะอาจารย์วันที่ห้าถึงวันที่ยี่สิบห้าตุลาค่ะ
อ่า เอาวันที่ห้าตุลาครับครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าส่วนพิธีเปิดในรายละเอียดเดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังทีหลังอ่ะโอเคเออ
แล้วของ ค่ะ อาจารย์คะจะถามนิดนึงว่าตอนนี้อาจารย์เนี่ยซุ่มของอาจารย์ไปถึงไหนแล้วคะ
ของผมใช่ไหมของผมงานตอนนี้ทุกคนเอ่อเสร็จงานเสร็จทุกคนแล้วนะครับ
อือหือ
ในโครงสร้างใหญ่ๆเสร็จหมดแล้วก็ถ่ายทำวิดีโอแล้วก็
อือหือ
ถ่ายภาพเตรียมที่จะลงสื่อสิ่งพิมพ์สูญญบัตรกันหมดแล้ว
อืมค่ะ
ครับผม
ซึ่งจะส่งมาให้โยเนี่ยเดี๋ยวว่าคงทำ
อืม
รายรายงานใส่แผ่นหรือจะส่งมาเพื่อให้
ค่ะ ก็
มาทำอะไรก็เชิญนะฮะ
ดีค่ะ ดีเลยค่ะอาจารย์คะเพราะว่ายังไงตอนนี้โยคิดว่าอาจารย์คงจะหายปวดหลังแล้วแน่ๆเลยค่ะเพราะอาจารย์ตอนแรกอาจารย์บอกอาจารย์เมื่อยมาก
ครับ ครับ โชว์งานชิ้นใหญ่เอ่อผมนี่เกือบล่าคนอื่นก็เสร็จกันก่อนแล้วผมเพิ่งเสร็จได้สักสองสัปดาห์นี่เองเพราะงานเยอะแล้วก็
อ๋อค่ะ
งานนี้จะมีส่วนใหญ่จะเป็นงานทัศนศิลป์คือจิตรกรรมแล้วก็งานพวกจัดวางนะ installation นะฮะเป็นงาน
ค่ะ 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 ค่ะ
installation แล้วก็จัดวางตามสไตล์ของแต่ละคน
ค่ะ
นะฮะก็จะมีเนื้อหาทั้งเรื่องการเมืองก็มีเนื้อหาที่แสดงความงดงามของธรรมชาติสิ่งแวดล้อมก็มี
ค่ะ ค่ะ
เนื้อหาหลายๆหลายๆเรื่องราวนะหลายๆเรื่องราวเนื้อหาที่เป็น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
สัตว์ที่ศิลปินชอบนะเขาเขียนตัวเป็นล่ำเลยใหญ่ไปมันแผ่นเลยอะไรเงี้ยดูแล้วตื่นเต้นดีนะครับก็ลองลองมาดูกัน
อือฮึ อ่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ยังไงแล้วโยก็จะติดตามผลงานของอาจารย์แล้วกันนะคะขอบคุณนะคะอาจารย์คะ
ครับครับมีมีอะไรโทรมาอีกครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะมีอะไรโฟนมาอีก
นะอืม
เดี๋ยวนี้เขาเล่น phone in กันแล้ว
<laughs> จะมาเทคโนโลยี
เทคโนโลยี
เทคโนโลยีมาก
ใครว่าศิลปินไม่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 ทันสมัยเออ
เออ ใช่ไหมถึงแม้วันนี้พี่ติจะมาสอนย้อนยุคก็ตามทีอ่านะมาถึงเลยอุปกรณ์อันดับแรกที่เรามี
อ่านะใช่ไหมเอ อ ก็คือเราต้องดูก่อนว่าอุปกรณ์รองรับ
ค่ะ ค่ะ
อุปกรณ์รองรับของเราคืออะไรฮะอุปกรณ์รองรับเนี่ยมันจะมีตั้งแต่กระดาษ
อือ กระดาษ
นะครับแล้วก็ กระดานกระดาษ
กระดานกระดาษ
นะครับหรือว่า ไม้อัด
ไม้อาดค่ะ
นะหรือว่าเป็นโครงไม้
โครงไม้
นะมันมีอยู่สองสามอย่าง
ค่ะ
นะครับคราวนี้ถ้าเกิดเราบอกว่าเราต้องการจะทำให้เป็นอย่างนี้
ค่ะ
ทำให้เป็นอย่างนี้
อ่าฮะ
เราจะทำยังไงอุปกรณ์ข้างในเนี่ยผมก็แนะนำว่าถ้าดีที่สุดเนี่ย อย่างที่เขาบอกกันว่าต้องใช้เป็นไม้อัดครับ
ค่ะอืมทำไมอะคะ
ไม้อัด เพราะว่าไม้อัดเนี่ยเมื่อเทียบกับกระดาษที่มันเป็นกระดานกระดาษอัดแบบนี้
ค่ะ
มันทนกว่า
ไม้อัดมันเป็นธรรมชาติ
ค่ะอืม
มากกว่านะครับถ้ายิ่งเป็นไม้แผ่นยิ่งดีใหญ่เลยเพราะว่ามันจะเปื่อยยุ่ยช้ากว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นไม้จริงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
อ่าใช่ไหมฮะถ้าไม้จริงมันจะเปื่อยยุ่ยช้า
ค่ะ
ไม้อัดมันก็จะเปื่อยหน่อย
ค่ะ
อือฮึ
ส่วนกระดานกระดาษเนี่ยมันต้องเปื่อยแน่นอน
นี่อุตส่าห์ตั้งตั้งนานรอให้ถามอะ
อ่ะนะอืมอยู่ในกรอบ
อยู่ในกรอบ
อยากให้อยู่ในกรอบ
<laughs> อยู่ในกรอบ
ล้นกรอบ
นะ
บ้า
คราวนี้
เขาเขาอยากจะลองดูถ้าเป็นโมนาลิซาเราจะรู้สึกยังไง
คราวนี้เราจะทำยังไง
<laughs> ค่ะ
ถ้าเราจะเตรียมพื้นเพื่อที่จะทำ
ค่ะ
วาดสีน้ำมัน
อ่าฮะ
ก็ไม่มีอะไรครับก็เพียงแต่ว่าเอาเกรสโซทาเลย
อืมอ่ะ
เอาเกรสโซทาเลยง่ายนิดเดียวครับ
ง่ายสุด
ใช่นี่คือเกสโซ
แต่ถ้าเกิด
อันนี้ไงฮะเกสโซทาเลย
ฮะ แต่เขาบอกว่ามีอีกวิธีหนึ่งครับสำหรับที่สำหรับเตรียมสีอะคริลิก
ทำไงคะ อืม
เขาจะใช้ medium ชนิดหนึ่ง
เรียกว่า
glazing ครับ
Dressing
glazing
หรือจะเอาเอ่อเอ่อ gel medium ก็ได้
gel medium ค่ะ
หรือจะเอา gel medium and varnish ก็ได้ gloss medium and varnish ก็ได้
ค่ะ อือ ค่ะ
ทาเคลือบลงไปก่อน
เพื่อ
เพื่อให้ตัวนี้มันเปื่อยยุ่ยช้าลง
อื
อ๋อ
ม
ครับผมพอ coat มันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาเกรสโซเนี่ยทาเลยเอาอย่างนั้นลองทาดูไหม
ทาอีกทีหนึ่ง อ่ะดีค่ะ
เอาเลยครับ
ค่ะ
เอาลองซะหน่อย
อ่ะยูยูชอบอยู่แล้วเพื่อนๆไปเลย
อือฮึ
ฮะ
อ่ะเพื่อนๆอ่ะ
เอาเอากรอบมาก่อนครับ
อะไรไม่ให้ทำอะไร
เอากรอบมาก่อน
อยากให้อยู่ในกรอบ
เล่นบ้าง ไม่ใช่คุณครูจะเล่นบ้างครับผมเอาเลยครับ เนี่ยจริงๆ
อ่ะ
อ่ะอุปกรณ์เต็มไม้เต็มมืออันไหน
แล้วเนี่ย
ทานี้ก่อน
ดีคะ
เอาทานี้
ทานี้ก่อนทานี้
อันนี้ก่อน
ก่อน
ก่อนเออ
ทานี้ก่อนเอามาเดี๋ยวสาธิตให้ดูครับ
อ่ะคุณครู
อ่ะทาก่อน
ก็ง่ายนิดเดียวครับ
นะคะ นี่เทลงไป
เทลงไปเราเปิดฝาก่อนยังไม่ได้เปิด
ของใหม่มานี่คุณครูสั่งซื้อ
ของใหม่ค่ะ
ของใหม่เลยนะ
มาให้เนี่ย
นะ
นะอ่าฮะ
เนี่ยครับ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้แปรง
ค่ะ
แปรง
ปึ๊บนะคะ
ทาให้ทั่วครับ
อืม
ทริคมีอยู่ว่า
ว่า
ทริคมีอยู่ว่าถ้าเกิดเราทาด้านเดียวเนี่ย
ว่า
มันก็ไม่แจ่มครับ
ค่ะ
เราต้องทาแล้วทิ้งให้แห้ง
อือฮึ
แล้วก็กลับด้าน
แล้วก็กลับด้านแล้วก็ทาอีกด้านหนึ่งครับ
อือฮึ ทำไมอะคะครู
ให้มันไม่เปื่อยยุ่ยสองด้าน
ใช่แล้วมันจะได้เคลือบ
โอ้ย
อ๋อ
ไว้ทั้งสองด้านครับ
ตอน
รู้สึกว่า
ยูยูเก่ง
ฉลาดนะ
ฉลาดทันที
มาก
ฉลาดอะ
มีหน้าสิ
ไม่ไงเมื่อกี้แอบอ่านหนังสืออยู่ไง
ฉลาด
มีหน้ายูยูถึงแบบว่าไม่ตกชั้น
อ๋อ เออฉลาดอะ แต่เราอะเราอะแม่เราอะแม่เราเส้นครู
แก
เอาเลยทาเลยอย่าชักช้า
อ่ะอ่ะอ่ะ ทาทาทา
อืมวันนี้เรามีทำหลายอย่างครับ วันนี้เราทำหลายอย่าง
เร็ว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 เราก็อยากทาบ้าง
ขึ้นตีแป๊บนึงดิ อ่ะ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 
อ่า
เรา
อ่ะ
อ่าอ่า
ต้องหนายังไงแค่ไหนอะคะหรือว่าก็แค่ทั่วทั่ว
บางๆครับ บางๆ แค่พอให้มันซึมลงไป แค่นั้นเองพอแล้ว
อืม
แค่ เพราะเราต้องการแค่มันเคลือบฮะ
ค่ะ
ทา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 
อาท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 า
ปึ๊ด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  ปึ๊บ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 เห็นไหมเดี๋ยวนี้เราแบบจะทำอะไรเราต้องมีรู้สึกต้องมี sound ประกอบอะรู้สึกว่าจะอินขึ้นทุกวันทุกวันแล้วอะ
คราวนี้ มีบางอย่างที่อยากจะให้ดู
ทำไมคะ
อาจารย์ทาแบบนี้
ค่ะ
คุณครูทาแบบนี้ทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณครูก็ทาขวางอีกทีหนึ่ง
ทำไมต้องทาขวางด้วยอะคะ
ก็คือต้องทาด้านตามยาวก่อน
แล้วก็ตามขวางฮะ
แล้วก็ตามขวาง
ให้มันลงร่องให้หมด
อ๋อให้มันแบบว่า
เผื่อ
ไม่เป็นขีดขีดขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเผื่อร่องอันไหนที่มัน ไม่เต็มมันจะได้เต็มครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อืม
เอาทาบ้างไหมเคียวทากาจะได้เต็มกับเขาสักที
ฮะนี่ทุกวันนี้มันล้น
เราก็จริงๆเนี่ยเราเอียงพู่กันประมาณแค่นี้
อ๋อ
ค่ะ
ต้องมีมุมด้วยใช่ไหมคะ
เนี่ยครับ เนี่ย
เริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้ว
เอาเราเราตามเทคนิคไงเทคนิคที่เขาบอกว่าเนี่ยเอียงอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เอียง
แล้วมันจะดีเอาเราเชื่อเขาเราเอียงแบบนี้
เราก็เอียงอย่างนี้
เออ
ถ้าเกิดเราไม่ใช้แป้งเราใช้ฟองน้ำอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
ฟองน้ำก็ไม่ได้ครับ
เพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่าพอถึงเวลาเสร็จมันจะเกลี่ยเรียบลำบาก
อื
นะยิ่งแปรงหน้ากว้างใหญ่เท่าไหร่มันก็จะยิ่งเร็วขึ้นเท่านั้น
ม ใช่ค่ะ
แล้วมันก็ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
แปรงของเอ่อนักเรียน โยนี่แบบว่าประมาณว่าโยโย่
ปาดสามครั้ง
มันแข็งจ้ะ
อ๋อ
มันก็เลยเป็นรอยจ้ะถ้าเกิดมันเป็นแปรงนี้นะจ๊ะ
อ๋อ เห็นไหม
ดูสิจ๊ะ เนี่ยจ้ะ เห็นไหม เนี่ยจ้ะ
แข็งมาเลย
เห็นไหมครับนี่เห็นไหมโอเคไหม
โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าไงขอเวลานะคะนั่งแบบว่ากวาดให้เรียบก่อนนะคะและในช่วงหน้าในช่วงของ Color Talk นะคะเราจะมาทำกันต่อค่ะกวาดให้เรียบนะ
อือหือ เราลืมไปว่าต้องรอ